นี่คือมินาโซโกะ มังงะ one shot ของอาจารย์โคโตยามะ ผู้เขียนเพลงรักมนุษย์ค้างคาว และโคตรเกรียนเซียนขนม ถูกตีพิมพ์วันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2024 ว่าด้วยเรื่องราวของทาคาโซโกะ นักเคนโดชั้นม.5 ฝีมือฉกาจที่อยากจะเลิกเล่นเคนโดด้วยความเบื่อหน่าย หลังจากที่เขาได้คว้าแชมป์ระดับประเทศมาแล้ว เขาได้บังเอิญเจอกับซามูไรปริศนาที่ดูเหมือนว่าจะยังเด็กกว่าเขาด้วยซ้ำแต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียวเมื่อการต่อสู้ได้เริ่มขึ้น เขาก็ได้แพ้ลงเสียแล้ว การเดินทางตามหาตัวจริงของซามูไรปริศนาคนนั้นจึงได้เริ่มต้นขึ้น มังงะเปิดมาด้วยการสัมภาษณ์เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังสวมชุดเคนโดอยู่ ทาคาโซโกะกำลังถูกสำนักข่าวต่างๆสัมภาษณ์อยู่ หลังจากที่เขาได้เอาชนะการแข่งขันเคนโดเยาวชนระดับประเทศได้สำเร็จ ทาคาโซโกะได้บอกว่าเขานั้นจะพยายามเพื่อที่จะเก่งขึ้นให้ได้ และจะเล่นเคนโดต่อไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเลย ทาคาโซโกะนั้นเป็นที่จับตามองจากทุกๆฝ่าย แม้กระทั่งปรมาจารย์เคนโดระดับประเทศอย่าง อาจารย์ไคนาจิการะนักเคนโดระดับดัน 8 ออกปากชมเชยตัวเขาด้วยซ้ำแต่สำหรับเขาแล้วภายในจิตใจของเขาเคนโดมันช่างน่าเบื่อหน่ายเหลือเกิน อยากที่จะเลิกเต็มทนเสียแล้ว ทั้งความน่าเบื่อทั้งทรงผมที่ต้องโกนหัวโล้น ถึงขั้นมหาลัยแล้วยังต้องโกนหัวอีกเหรอ ไม่อยากจะเล่นมันต่อแล้ว นั่นทำให้ระหว่างทางเดินกลับบ้านของเขา เขาได้ตัดสินใจที่จะบอกกับตัวเองว่า ในวันพรุ่งนี้เขาจะไปลาออกจากชมรมเคนโดแล้ว แต่ในระหว่างที่เขากำลังเดินกลับบ้านนั้น และกำลังรอข้ามทางรถไฟอยู่ ฝั่งตรงข้ามนั้นกลับมีซามูไรพเนจรปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับดาบเคนโด และบอกให้ทาคาโซโกะชักดาบเคนโดออกมา แต่เมื่อทาคาโซโกะลองฟังเสียงนั้นดูแล้ว ดูเหมือนว่าจะยังเด็กกว่าตัวเขาด้วยซ้ำทาคาโซโกะเลยคิดว่าจะตบเกรียนเด็กเบียวสักหน่อย เมื่อทาคาโซโกะชักดาบออกมาและทั้งคู่พร้อมที่จะสู้กัน การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น แต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ดาบของทาคาโซโกะก็ได้หลุดออกจากมือของเขาแล้ว ภายในใจของทาคาโซโกะนั้นเต็มไปด้วยความสับสนและมึนงง ถ้านี่คือการแข่งขันเขาก็ได้แพ้ไปครึ่งทางแล้ว แต่ถ้านี่คือการต่อสู้จริง เขานั้นได้ตายไปแล้ว แต่ก่อนที่ซามูไรพเนจรจะลงดาบปิดชีพเขาซามูไรปริศนาก็ได้หยุดดาบลง และเดินจากไปทิ้งความพ่ายแพ้เอาไว้ให้กับทาคาโซโกะพร้อมกับบางสิ่งบางอย่างที่ได้เริ่มก่อตัวภายในใจของเขา ในวันต่อมาทาคาโซโกะได้ไปซ้อมเคนโดที่ชมรมของโรงเรียนตามปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือภายในจิตใจของเขา มันมีบางอย่างไม่ถูกต้องทำให้เขาตัดสินใจที่จะออกจากโรงฝึกทันที ก่อนที่จะบอกกับรุ่นพี่ในชมรมว่า เขานั้นจะกลับบ้านแล้ว แต่ว่าทิ้งท้ายเอาไว้อีกอย่างหนึ่งว่า เขานั้นจะไม่มีทางเลิกเล่นเคนโดอย่างแน่นอนสำหรับทาคาโซโกะแล้ว ไอ้ซามูไรพเนจรนั่นมันแข็งแกร่งจริงๆ เขาปล่อยเอาไว้ไม่ได้และจะต้องหาทางแก้แค้นให้จงได้ ตัดภาพมาที่เด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังทำกับข้าวเช้าอยู่ เธอค่อยๆทำอาหารและค่อยๆกินข้าวเช้า ก่อนจะเตรียมตัวเดินไปโรงเรียนตามปกติ โดยตัวเธอนั้นได้มีกระเป๋าเคนโดใบเก่าๆสะพายอยู่บนหลัง แต่ที่ใบหน้าของเธอนั้นมันช่างว่างเปล่าและกลวงโบ เธอค่อยๆเดินไปโรงเรียนตามเส้นทางอย่างเงียบสงบ และเมื่อไปถึงห้องเรียนของเธอแล้ว เธอก็ได้ทิ้งตัวลงนอนบนโต๊ะ ก่อนที่จะนอนกลางวันอย่างสบายใจ หลังจากที่ทาคาสโกะออกมาจากโรงเรียนแล้ว เขาก็ได้ไล่ตระเวนไปตามโรงฝึกต่างๆ ตามแต่ละโรงเรียนเพื่อที่จะตามหาซามูไรพเนจรคนนั้นให้ได้ แต่กลับไม่พบวี่แววอะไรเลย จนมาหยุดอยู่ที่โรงเรียนสมัยมัธยมต้นของเขาเอง ที่นี่มีคนเก่งอยู่บ้าง แต่ว่าเมื่อเทียบกับขนาดตัวแล้ว มันไม่ใช่เลยสักคนที่จะมีขนาดตัวใกล้เคียงกับซามูไรพเนจรคนนั้น แต่ก่อนที่ทาคาสโกะนั้นกำลังจะกลับไป ก็ได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงฝึก ทาคาสโกะรู้สึกสนใจเด็กคนนั้นเป็นพิเศษ เขาเลยตัดสินใจที่จะหยุดดูก่อน รุ่นน้องของเขาได้บอกว่าเธอชื่อว่าโอมิ เธอคอยดูวิดีโอการแข่งขันของทาคาสโกะมาโดยตลอด ทาคาสโกะเลยตัดสินใจที่จะนั่งดูต่ออีกสักพักหนึ่ง ทาคาสโกะได้เห็นการแข่งขันระหว่างโอมิกับเด็กผู้ชายตัวใหญ่ ที่แข็งแกร่งกว่าอย่างมากทำให้โอมินั้นโดนชนกระเด็นออกไปได้อย่างง่ายดาย แต่ตลอดการแข่งขันแล้ว โอมินั้นไม่ได้ตะโกนออกมาเลยแม้แต่น้อย ซึ่งสำหรับการตะโกนในการแข่งขันเคนโดนั้น เป็นธรรมเนียมและวิธีการแข่งขัน ซึ่งเชื่อกันว่าจะช่วยสามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ หลังจากโอมิได้พ่ายแพ้ลง ทาคาสโกะจึงได้เดินเข้าไปชมเชยเด็กผู้ชายตัวใหญ่คนนั้น แต่ก็เดินเข้าไปคุยกับโอมิพร้อมๆกัน พร้อมทั้งชวนเธอมานั่งคุยด้วยนิดหน่อย โอมิเป็นเด็กผู้หญิงตัวค่อนข้างเล็ก บอบบางและเสียงเบามาก ทั้งคู่นั่งคุยกันนิดหน่อย ก่อนที่ทาคาสโกะจะเอ่ยปากถามคำถามที่ทำให้โอมิถึงกับเหงื่อตก เธอจงใจแพ้ทำไม สีหน้าของโอมิไม่สามารถปกปิดความจริงที่ถูกทาคาสโกะอ่านออกได้ ใช่แล้ว เธอจงใจแพ้ โอมิกระวนกระวายเล็กน้อย พร้อมกับบอกรุ่นพี่ทาคาสโกะว่า ขอร้องว่าอย่าให้เขาบอกใครเลยนะคะ เธอไม่อยากที่จะทำร้ายจิตใจพวกเขา แต่อีกอย่างที่ทำให้ทาคาสโกะรู้สึกหงุดหงิดก็คือ เธอนั้นไม่ยอมตะโกนในเวลาการแข่งขันเลย แต่เมื่อทาคาสโกะนั้นได้เอ่ยปากถามออกไปว่าทำไมเธอถึงเลือกที่จะไม่ตะโกนล่ะ แต่เมื่อโอมิตอบกลับมานั้นทำให้ทาคาสโกะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติไป และทำให้ชวนขนลุกได้ เวลาตะโกนมันเหมือนกับการร้องขอชีวิตอยู่เลยล่ะค่ะ ก่อนที่ทาคาสโกะจะกลับบ้าน รุ่นน้องในชมรมก็ได้ถามว่า สรุปแล้วรุ่นพี่กำลังตามหาอะไรอยู่หรอครับ แต่ในคราวนี้ทาคาสโกะกลับตอบไปด้วยสีหน้ารื่นรมว่า ช่างมันเถอะ ในคืนเดียวกันนั้นเองซามูไรพเนจรคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เหยื่อนั้นไม่ใช่ทาคาสโกะอีกแล้ว แต่เป็นอาจารย์ไคนาจิการะ ปรมาจารย์เคนโดระดับดัน 8 เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ปรมาจารย์ดาบก็ได้กองอยู่กับพื้นแล้ว เหลือไว้เพียงเสียงหัวเราะของซามูไรพเนจรที่ค่อยๆหายไปกับสายลม วันต่อมาทาคาสโกะรีบมายังโรงพยาบาล และได้พบกับอาจารย์ไคนาจิการะ ที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยในสภาพสะบักสะบอมมีผ้าพันแผลเต็มตัวไปหมด อาจารย์ได้บอกว่าเขาถูกซึจิงิริสังหาร ซึจิงิริซามูไรที่เที่ยวทดสอบดาบและวิชาในยามค่ำคืนซึจิงิรินั้นจะได้หาเหยื่อที่อยู่ตัวคนเดียวในตอนกลางคืน และสังหารลงเพื่อเป็นการทดลองวิชา ก่อนจะจากไปอย่างไร้ร่องรอย เป็นการกระทำของซามูไรที่สามารถหาพบได้มากในสมัยก่อน อาจารย์ได้เล่าว่าในการต่อสู้ครั้งนั้น เมื่อการต่อสู้ได้เริ่มขึ้น มันเหมือนกับหนังม้วนเดียวกันที่เกิดขึ้นกับทาคาโซโกะเลย ซามูไรพเนจรคนนั้นได้เข้ามาในระยะต่อสู้อย่างรวดเร็ว และปลดดาบออกจากมือของอาจารย์ไคนาจิการะ ในเสี้ยววินาทีนั้น อาจารย์ไคนาจิการะก็ได้แพ้อย่างหมดรูปแล้วซามูไรพเนจรคนนั้นได้โค้งคำนับเล็กน้อยก่อนที่จะได้เดินจากไป แล้วอาจารย์ก็ได้ถูกรถชนนิดหน่อยในระหว่างทางกลับบ้านเฉยๆเลยต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลแบบนี้ ทาคาสโกะตะลึงเล็กน้อยพร้อมกับตบมุกเรื่องของอาการบาดเจ็บของอาจารย์ ถึงแม้มันแทบจะไม่ทำให้อาจารย์บาดเจ็บเลยก็เถอะ ทาคาสโกะบอกกับอาจารย์ว่า เขาจะตามหาเด็กคนนั้นและสั่งสอนเจ้าเด็กนั่นเอง ก่อนที่จะเดินออกจากห้องพักผู้ป่วยไป ทาคาสโกะคงจะโกรธมากเลยสินะ อาจารย์ไคนาจิกระได้คิดในใจ ตัดมาที่โรงฝึกของโรงเรียนมัธยมต้นแห่งเดิม คราวนี้ทาคาสโกะได้มาเกาะหน้าต่างและเฝ้าดูการแข่งขันของโอมิอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ก็เหมือนเดิม เธอได้แพ้ให้กับการโจมตีที่โจ่งแจ้งและชัดเจนเหมือนกับเธอจงใจ ทาคาสโกะจึงได้ขอเวลานอกเพื่อที่จะได้พูดคุยกับโอมิอีกครั้งหนึ่ง ทำไมเธอถึงเลือกที่จะไม่เอาจริงล่ะ ทาคาสโกะถามด้วยท่าทางหงุดหงิดเล็กน้อย มันสำคัญด้วยเหรอคะ โอมิก้มหน้าก้มตาพยายามหลบหน้า แต่ก็ยังตอบออกมาด้วยเสียงเบาๆ ต่อให้ทาคาสโกะจะพยายามพูดยังไง แต่โอมิก็ยังคงปฏิเสธที่จะเอาจริง จนได้มีคำพูดหนึ่งหลุดออกมาจากปากของทาคาสโกะ หรือว่าจะให้ฉันแฉเรื่องที่เธอตระเวนไปตามถนนตอนกลางคืนไล่ตีคนอื่นดีล่ะ สีหน้าของโอมิเริ่มซีด ค่อยๆเหงื่อตก เหมือนกับความลับบางอย่างที่ได้ปกปิดมาไว้ตลอดกำลังจะถูกเปิดเผย ถ้าไม่อยากถูกแฉแล้วก็เอาจริงซะ เมื่อโอมิกลับขึ้นสังเวียนและการแข่งขันได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ดาบก็ได้หลุดออกจากมือของคู่ต่อสู้แล้ว ทุกคนในโรงฝึกต่างมึนงงและจับจ้องมาที่โอมิ เด็กผู้หญิงที่อ่อนแอที่สุดในโรงฝึก แต่กลับสามารถสลัดดาบออกจากมือคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย คู่ต่อสู้ชายอีกฝั่งเริ่มกระวนกระวายเล็กน้อย และหาแก้ตัวไปพลางๆ มันแค่มือลื่นเฉยๆนะ แต่เมื่อการแข่งขันกลับมาเริ่มอีกครั้ง โอมิก็ได้กลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างเรียบง่ายและธรรมดาเหมือนเดิม ทิ้งความมึนงงเอาไว้ในใจของทาคาสโกะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เธอทำอย่างนั้นนะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เธอทำอย่างนั้น แล้วรุ่นพี่จะตามหนูมาทำไมคะเนี่ย โอมิตกใจเล็กน้อยในระหว่างที่กำลังเดินกลับบ้าน หลังจากการฝึกซ้อมเสร็จแล้ว ทาคาโซโกะนั้นได้เดินติดตามโอมิกลับมาด้วยเพื่อที่จะได้หาจังหวะคุยกับเธอเรื่องนี้ ทั้งคู่เดินกลับไปยังบ้านของโอมิ แต่เมื่อโอมิถึงบ้าน เธอก็เริ่มทำกับข้าวโดยทันที ทาคาโซโกะก็นั่งเล่นอยู่เฉยๆอยู่ที่ห้องนั่งเล่น เมื่อโอมิทำกับข้าวเสร็จและเริ่มกินข้าว ทาคาโซโกะเห็นชักก็เริ่มหิว ก็เลยร่วมกินข้าวกับเธอเลย ในระหว่างการกินข้าวนั้น โอมิได้เอ่ยปากถามว่า ยังมีอะไรที่รุ่นพี่ไม่เข้าใจอีกเหรอ หลังจากทั้งหมดที่ทาคาโซโกะได้เห็นแล้ว แต่สิ่งที่ยังข้องใจในตัวของทาคาโซโกะอยู่นั้นก็คือ เหตุผลที่โอมิเลือกที่จะทำแบบนั้น ซึ่งหลังจากการคุยกันไปมา ทาคาโซโกะก็ได้รู้ว่าโอมิเพิ่งจะเริ่มทำแบบนี้กับตัวของเขาและตัวของอาจารย์ไคนาจิการะเท่านั้น สาเหตุที่โอมิเลือกที่จะทำแบบนั้นกับทั้งสองคน ก็เพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นแข็งแกร่งต่อเธอ แต่ถึงยังไงก็ตามสำหรับโอมิแล้ว ระดับความเก่งของนักเคนโดแต่ละคนนั้น มันไม่สามารถบ่งบอกความแข็งแกร่งที่แท้จริงได้ ทาคาโซโกะได้ถามกับโอมิว่าทำไมเธอถึงเลือกที่จะดวลกันแบบนั้น ไม่เลือกการดวลแบบปกติล่ะ นั่นแหละคือสาเหตุที่รุ่นพี่ไม่เข้าใจ สีหน้าของโอมิกลับมาว่างเปล่าอีกครั้ง ในทุกครั้งที่เธอเอาชนะใครก็ตาม ผู้ชายเหล่านั้นมักจะหาข้ออ้างต่างๆ นานา มือลื่นบ้างละ ฟลุกบ้างละทำไมผู้ชายต้องเกลียดความพ่ายแพ้ที่มีต่อผู้หญิงขนาดนั้นล่ะ มันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อโอมิพูดจบลงโต๊ะกินข้าวนั้นก็เงียบสงัดอยู่พักหนึ่ง แต่เมื่อทาคาสโกะกินอาหารเสร็จ เขาก็ได้ขอบคุณสำหรับอาหาร และบอกว่าเขานั้นจะไม่ออมมือให้หรอกนะ เพราะเขาสนุกที่จะได้ต่อสู้กับเธอ และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนทาคาโซโกะจึงล้างจานให้กับเธอ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาระหว่างนั้นจะช่างเงียบสงัด และตึงอย่างผิดปกติก็ตาม แล้วเจอกันใหม่นะโอมิ โอมิเดินมาส่งทาคาโซโกะที่หน้าประตู แต่ก่อนที่ทาคาโซโกะจะกลับไป เขาได้ถามอีกคำถามกับโอมิ ไว้ฉันมาหาอีกได้ไหม นานๆทีครั้งก็ได้ค่ะ โอมิตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉยเช่นเคย ตัดมาที่การใช้ชีวิตประจำวันของทั้งคู่สำหรับโอมิมันก็คือชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่สำหรับทาคาโซโกะแล้ว มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ภายในใจของเขา และมันคงไม่มีทางอื่นที่จะหาทางออกเรื่องนี้ได้อีกแล้ว ชักดาบออกมาซะ รุ่นพี่จะทำอะไรนะคะ เสียงเบาจังเลยนะ ดังกว่านี้อีกหน่อยสิ เมื่อพูดจบทาคาโซโกะก็ได้พุ่งใส่โอมิโดยทันที โอมิรับการฟันของเขาได้ แต่ก็ทำให้เธอกลิ้งตกบันไดลงไป ถึงแม้อย่างนั้นทาคาโซโกะก็ยังไม่คงหยุดโจมตีใส่เธอ โชคดีที่โอมิสามารถหลบได้ นี่เธอจะไม่เอาดาบออกมาจริงๆเหรอ หรือไม่ชอบโดนโจมตีแบบนี้ ทั้งๆที่เธอไปทำกับคนอื่นกับเขาเนี่ยนะ ทาคาโซโกะยังคงเดินหน้าหาโอมิเรื่อยๆ พร้อมกับพูดแดกดันเธอ นี่มันไม่ใช่เคนโดแล้ว เสียงของโอมิพูดออกมาเบาๆ แล้วมันทำไมล่ะ เธอคือคนที่เริ่มก่อนนะ ทาคาโซโกะพูดตอบกลับมาด้วยท่าทางสบายอกสบายใจ นี่มันไม่ใช่เคนโดแล้ว แน่ๆแล้วใช่ไหม คำพูดของโอมิไม่ใช่การปฏิเสธ หรือการพยายามหนีจากการต่อสู้ในครั้งนี้ แต่เป็นคำถามเพื่อจะถามต่อทาคาโซโกะว่า เขานั้นพร้อมแล้วใช่ไหม ที่จะต่อสู้ในรูปแบบนี้จริงๆ เมื่อการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ในคราวนี้โอมิก็เอาจริงแล้ว หนังม้วนเดิมถูกเล่นอีกครั้งหนึ่ง การเข้าประชิดตัวและตวัดดาบอย่างรวดเร็ว ทำให้ดาบหลุดออกจากมือของทาคาโซโกะ แต่ในคราวนี้มันไม่ใช่เคนโดอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการต่อสู้ ทาคาโซโกะกระโดดเตะไปที่มือขวาของโอมิทำให้ดาบของเธอนั้นกระเด็นหลุดออกจากมือเช่นเดียวกัน ทาคาโซโกะคว้าดาบนั้นเอาไว้และตวัดกลับไปยังโอมิอย่างเต็มแรง แต่โอมินั้นก็สามารถหลบได้ โอมิวิ่งไปเก็บดาบของทาคาโซโกะที่เธอฟันหลุดมือออกไปเมื่อครู่ ทั้งคู่กลับมาเข้าระยะประชิดและเริ่มฟาดฟันกันใหม่อย่างรวดเร็ว ภายในใจของทาคาโซโกะนั้นไม่มีคำตอบให้คำถามที่ว่า พวกผู้ชายเกลียดความพ่ายแพ้ให้กับผู้หญิงขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกแล้วล่ะ เพราะพวกเราตอนนี้มีเพียงเคนโดเท่านั้น สีหน้าของทาคาโซโกะและโอมิเริ่มที่จะเปลี่ยนไป เด็กผู้ชายผู้อยากเลิกเล่นเคนโดเพราะความเบื่อหน่าย กับเด็กผู้หญิงที่ไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากพอสำหรับเธอ ในตอนนี้ใบหน้าของทั้งสองค่อยๆถูกเติมเต็มด้วยรอยยิ้มอย่างมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพราะตัวฉันนั้นแข็งแกร่งพออยู่แล้ว การร้องเลยไม่จำเป็นด้วยซ้ำ แต่ในตอนนี้เสียงของโอมิที่ไม่ค่อยร้องออกมานั้น ระหว่างการต่อสู้ครั้งนี้กลับได้ดังขึ้น การต่อสู้ของทั้งคู่นั้นล้วนเต็มไปด้วยจิตวิญญาณทุกการฟาดฟัน ความสนุกและความตื่นเต้นในการได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ทุกวิชาที่ได้ร่ำเรียนมา ประสบการณ์ที่สั่งสมและได้ฝึกฝน ทุกอย่างได้ถูกงัดเอาออกมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ครั้งนี้ เหมือนกับเป็นการต่อสู้ด้วยการเดิมพันทางชีวิต และดาบสุดท้ายก็ได้ถูกฟันลง ดาบของทาคาโซโกะได้หักลงเมื่อสัมผัสกับดาบของโอมิ ว้าเสียดายจังเลย ดาบหักหมดซะแล้วสิ จะต่อกันไหมทาคาโซโกะได้ถอนหายใจและทำหน้าเสียดาย กลับกันมือของโอมิก็เริ่มที่จะสั่นแล้วด้วย หนูว่าหนูเริ่มหิวข้าวแล้วล่ะค่ะ ทั้งสองคนกลับมายังบ้านของโอมิเหมือนคราวที่แล้ว แต่ในคราวนี้มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป หนูเคยอยากเลิกที่จะเล่นเคนโดนะ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง สีหน้าของโอมิตอนนี้บ่งบอกว่ามันไม่สำคัญอีกแล้วแหละ เพราะในตอนนี้เธอได้ทิ้งความคิดเหล่านั้นไปแล้ว ดาบที่รุ่นพี่ทำหักนะ มันคือดาบอันโปรดของหนูเลยนะ รบกวนชดใช้มาด้วยค่ะ โอมิเปลี่ยนเรื่องคุย พูดคุยเรื่องดาบและการต่อสู้ที่ทั้งคู่ได้สู้กัน เรื่องราวบางอย่างนั้นไม่สามารถบ่งบอกผ่านคำพูดได้ แต่หากใช้ดาบเป็นสื่อกลางในการออกความหมายแล้วก็ มันก็สามารถสื่อไปยังจิตใจของอีกฝ่ายได้อย่างซื่อตรงและชัดเจน แววตาของทั้งคู่ตอนนี้เปลี่ยนไปจากเดิม มันถูกเติมเต็มด้วยสีสันอีกครั้ง ความสนุกที่จะได้ต่อสู้และเล่นเคนโด ดูเหมือนกับว่าตอนนี้โอมิและทาคาโซโกะจะได้พบกับบางสิ่งบางอย่างที่ทั้งคู่นั้นตามหาแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ด้วย สำหรับวันนี้ไทยแลนด์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ